สิผ้าถวายผ่าสกันจังสิอ่านเห็นต่อบ่แม่นสิหนีเด้ เดี๋ยวผมพามา อาชูผ้าไว้นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งถอยออกมาได้ชูผ้าไว้ชูสูงสูงใหญ่ผ้าแต่พื้นนะครับ ใหญ่ผ้าแต่พื้นได้อชูผ้าไว้ ทุกท่านสามารถเขาจับเข้าไปถือได้เลยพี่น้องที่เวียนเทียนอยู่เขาจับผ้า อยู่ด้านหน้าดียังว่างเยอะ เดี๋ยวสิผ้ากองครับถวายเข้าไปจับผ้าถือผ้าด้วยกันเด้อพี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลยรออยู่รออยู่หาอยู่เอาบุญน้ำกันสักกันบ่เป่าวันใดดอกมือนี้ พอวันว่าแดดวันไหนพ่ออยู่อยู่เออเอาพี่น้องเข้าไปจับผ้าถือผ้าน้ำกันเชิญเลยครับเชิญเลยทุกคนทุกท่านนะครับ เชิญเลยเข้าไปจับผ้าถือผ้าด้วยกันเดี๋ยวจะผ้ากาวคำถวายสักกัน หันหน้าเข้าหาองค์พระบรมธาตุนาดูนนะครับทุกท่านหันหน้าเข้า หันหน้าเข้า พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วก็ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอวะตามเด้อ อาติเตกิระ
อาทิเตกิระ
จำปาสีนคเร
สัมปาสีนคเร
สัมมาสัมพุทธะ
สัมมาสัมพุทธ
สารีริกธาตุ
สารีนิกธาตุ
นาตุนะนามัง
นาตุนะนามัง
นาคระฐาเนวะ
นครฐานีวะ
มหาสารคามัง
มหาสารคามัง
นาค ระสีมัง
นครสีมัง
ปัจจุปันนัญจา
ปัจจุปันนังจะ
สิรสานะมามะ
ศิรสานมามะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่ผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บอกชื่อกับนามสกุลตัวเองทุกคนทุกท่าน
สัง
บอกชื่อกับนามสกุลเจ้าของเด้อ
นายธนวัฒน์บุญบาน
ขอน้อมถวาย
ถวาย
พระห่มอันปราณีตผืนนี้
อันปราณีตผืนนี้
ถวายองค์พระบรมธาตุนาดูน
ถวายองค์พระธาตุนาดูนเพื่อเป็นการบูชา
เพื่อเป็นการบูชา องค์พระบรมสารีริกธาตุ
องค์พระบรมพระสารีริกธาตุขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ประดิษฐานอยู่แล้ว
ที่ประดิษฐานอยู่แล
ณ อ้งค์พระบรมธาตุนี้
วณองค์พระ บรมพระธาตุนี้
ขอการบูชานี้
ขอการบูชานี
จ้งเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้ง
ตลอดทั้งรุกขเทวดา
ตลอดทั้งลุก
อินพรหมยมยักษ์
เทวดา อินพรหมยมยักษ์
นาคครุฑมนุษย์คนธรรพ์
นาคครุฑมนุษย์คนธรรพ์
สรรพสัตว์น้อยใหญ่
สัตว์น้อยใหญ่
ทั้งที่เป็นมิตร
ทั้งที่เป็นมิตร
และศัตรู
และ ศัตรู
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
ขอให้ได้รับ
ขอให้ได้รับ
ซึ่งส่วนบุญ
ซึ่งส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้กระทำ
ได้กระทำ
ณ เพลานี
ณ
้
เวลานี้
ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้
ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี
จงบัง้เกิดเป็น
จงบังเกิดเป็น
เกราะแก้ว
เกราะแก้วกำแพงทอง
กำแพงทอง ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ภัยพิบัติทั้งปวง
ภัยพิบัติทั้งปวง
อย่าได้กล้ำกลาย
อย่าได้กล้ำกลาย
อย่าได้ทำร้าย
อย่าได้ทำร้าย
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ประกอบกิจการงานใด
ประกอบกิจการงานใด
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
รับราชการ
รับราชการ
ขอให้ยศเคลื่อนเงินเดือนเพิ่ม
ขอให้ยศเคลื่อนเงินเดือนเพิ่ม
ทำนาค้าขาย
ทำมาค้าขาย
ขอให้โชติช่วงชัชวาล
ขอให้โชติช่วงชัชวาลไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ไม่จน
ไม่จน
ร่ำรวย
ร่ำรวย
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
มีอายุวันนะ
มีอายุวรรณะ
สุขภละ
สุขะพระ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล
พิพัฒน มงคล สุขสมบูรณ์พูนผล
สุขสมบูรณ์พูนผล
ขอความปรารถนานี
ขอ้ความปรารถนานี้จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ
ทุกการ
ทุกการ
ทุกเมื่อ
ทุกเมื่อ
ด้วยเท
ด้วยเทินสา
น สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ